Hi Brownie Are you sleepy? จะนอนแล้วเหรอลูก <laughs> Hi มองทางนี้หน่อย ไหน ไหน Smile ทำไมหันทางนู้นล่ะหืมจะนอนแล้วเหรอลูกหืมเดี๋ยวแม่ทำงานอยู่แป๊บเดียว คอยหน่อยไม่ได้เหรอหืมคอยก่อนอย่าเพิ่งหลับ อะไรง่วงนอนยังนั่งยิ้มอยู่เลยหืมหนาวไหมคะลูก หนาวไหมบราวนี่หนาวไหมนอนข้างนอกอ่ะหืมแม่ทำที่นอนให้อุ่นนะ อุ่นอุ่นอุ่นไม่หนาวเลยครับ ไหนดูซิโอเค ไหนดูหน้าคนง่วงนอนชินี่เป็นยังไง ฮะ ง่วงแล้วเหรอ จริงอ่ะ ง่วงจริงๆเหรอหืม <laughs> อิ่มแล้วครับ อืม เตรียมตัวนอน วันนี้ทำอะไรบ้างดอกหืมหนาวใช่ไหมล่ะ หายไปเลยไปแอบไปตรงไหน แอบอยู่ในที่นอนใช่ไหมอืมอืมอืม Good boy Good boy Brownie โอเค โอเค Good night ครับ อาจจะ Good night ตั้งแต่หัววันเลยเหรอลูก <laughs> ทำไมจะ Good night แล้วเหรอ ฮะ อ๋อ รู้แล้ว พี่บาวนี่จะนอนตะวันใช่ไหม แล้วก็ตื่นตอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม ใช่ไหมคะ ดูแลบ้าน วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งไปวิ่งมา ใครมาหน้าบ้านใช่ไหมลูก โอเคอะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหล่อๆให้พี่บุญเพ็งน่ะอะจูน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  <laughs> โอเคแม่ไม่กวนละ นอนก็นอนนะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปออกกำลังกายตอนเช้าไหม หนาวอะบาวนี่จะตื่นหรือเปล่าลูกตื่นไหมครับอืม yes ฮะใครมา ใครมาหน้าบ้าน เสียงใครลูก Who's coming? ไปดูไหมเอ้า <laughs> ไม่สนใจ ง่วงนอนแล้วเหรอลูก โอเค งั้นก็ good night นะลูกนะ โอเค good night Brownie good night ครับ โอเค good boy อืม คนเก่งใช่ไหมคะลูก บราวนี่คนเก่ง บราวนี่ง่วงแล้วครับ โอเค แม่ไม่กวนแล้วนะ Good boy good boy good night Brownie Brownie good night Brownie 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 ฮะ